วัสดีวันที่ 24 ตุลาค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เราก็จะเดี๋ยว ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงนะคะ เช้าวันนี้ จะไปงานแต่งค่ะพี่ๆ แล้วก็ จะไปรับเพื่อนสามีด้วยนะคะ ตื่นเช้ามาก็ ขอ relax ก่อนค่ะ apple cider ค่ะพี่ๆค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้นะคะก็ โอ้เสียงรถมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราจะไปงานแต่งกันนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวพลอยขอ ตื่นเช้ามาก็กินกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะไปงานแต่งนะคะ งานแต่งก็ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ เป็นคนรู้จักนะคะ ลูกสาวเขาแต่งงานเนาะค่ะเนาะ พลอยไม่เคยเห็นลูกสาวเขา <laughs> แต่ว่า คนรู้จักของพลอยนะคะ แม่เขาสนิทกับทางนี้เนาะค่ะเนาะ เราก็เลยจะไปงานแต่งกัน นะคะ ก็สามีก็จะไปด้วย ก็ประมาณ9โมงกันค่ะพี่ๆค่ะ9โมงนะคะ ก็สิไปรับอันเพื่อนสามีนำค่ะ ให้เพื่อนไปเปิดหูเปิดตาให้เห็นนั่นเห็นนี่ค่ะพี่ๆค่ะ หลายๆคนคอมเมนต์ว่า โอ้ หน้าตาสดชื่นขึ้น หน้าตาแกสดชื่น หน้าตาแกโอเคขึ้นแม่นค่ะพี่ๆ เพราะว่า เพื่อนสามีแกไม่ค่อยได้ ดื่มแอลกอฮอล์เยอะเหมือนตอนมาแรกๆ ตอนมาแรกๆเนี่ยก็จะดื่มแอลกอฮอล์เยอะนะคะ เยอะ เยอะเกินนะคะ ตอนนี้ก็เหมือน รู้สึกว่าอยู่ไทยเกือบ3เดือนแล้วเนาะเกือบ3เดือนแล้วก็เพลาๆลงบ้างอย่างนี้ค่ะป๊าดลมแห้ง ลมหนาวแบบนี้พี่ๆค่ะบ้านพลอย ลมหนาว ได้ยินเสียงรถเขาแข่งรถอยู่ในสนามค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแข่งรถช่วงประมาณวัน ศุกร์เสาร์แค่นั้นแหละค่ะพี่ๆค่ะศุกร์เสาร์เขาจะแข่งรถ ก็สิได้ยินเสียงรถอยู่ แต่มันก็บ่ได้แบบว่า เสียงรถก็จะไม่ได้ดังทั้งวันถึงขนาดนั้นค่ะ ก็จะเป็นช่วงๆนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ เดี๋ยวจังใดค่อยไปเจอกันเด้อค่ะพี่ๆค่ะ น้ำแต่งตัวแล้วค่ะ จริงๆอ่ะวันนี้นะคะก็เขามีธีมนะคะ สีชมพู สีขาว แต่ว่าพ่อบ่มีเสื้อสีชมพูเลย แล้วก็บ่มีเสื้อสีขาวก็ เพราะว่าวันนี้มันอากาศมันหนาวด้วยค่ะ พี่ๆทั้งลม ทั้งลมทั้งอะไรโอ๊ย ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวแบบปกติเอาแบบง่ายๆ เอาชาวบ้านบ้านเฮานี่แหละค่ะเนาะ เอาแบบชาวบ้านบ้านเรานี่แหละง่าย ๆ ดีค่ะพลอยอ่ะเนื่องจากว่าพลอยอ่ะไม่ค่อยมีเสื้อสีชมพูด้วยพี่ๆไม่มีเลย บ่มีเลยเสื้อสีชมพูเนี่ย เป็นคนที่บ่ค่อยมักเสื้อสีชมพูไหมคะ ก็เลยบ่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็จะมีแต่สีขาวเยอะ เพราะว่าวันนี้มันมีดนตรีรถแห่ด้วย ทีนี้ก็เลยว่าจะพาเพื่อนแกไปเปิดหูเปิดตา รับชม ประเพณีวัฒนธรรม อีสานบ้านเฮาง่ายๆ บ่ต้องอีหยังมากมายลมแรงมากค่ะ พี่ๆขาข้างนอกอ่ะ ขอเปิดพัดลมช่วยนะคะ แต่งหน้าแต่งไปแต่งมามันฮ้อน มีคอมเมนต์หนึ่งแกคอมเมนต์มานะคะ แกบอกว่า โอ้ยเพื่อนน้องพลอยนี่ดูสดชื่นขึ้นนะ แบบดูแกสดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่ๆคะใช่ค่ะ แกดูสดชื่นขึ้น แกดูแบบว่าบ่ได้กินบ่ได้ดื่มหนักคือแต่ก่อนนะคะตอนที่มาแรกๆนะอู้ยพี่ๆคะบ่อยากพากเลย ดื่มหนักจนเฮาย่านนะคะ จนพวกหนูพากันกลัวนะคะเออย่านเพื่อนแบบว่า ไปเที่ยวหมองนั่นหมองนี่เรา คนเฮาเนาะวัยหลอกวัยรุ่นเขาเฮ็ดบาปเนาะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องแบบคือพวกเราก็พากันกลัวกันนะคะพี่ๆคะพากันย่านกันนะวันนี้หนูไม่ได้รองพื้นตัวนี้จะเป็น อันนี้ในตัวเลยนะคะ จบในของพลอยใช้รองพื้นของเดอร่านะคะเขาเป็นกันแดดแล้วก็อันนี้ในตัวนะคะมื้อนี้หนูแต่งหน้าแบบง่ายๆที่สุดมันสายแล้ว จะแต่งแบบง่ายๆงานแต่งเป็นได้แค่แขกรับเชิญ อยากแต่งกับเขาเหลือเกิน <laughs> อย่าฝ่าอยากแต่งเถอะบ้านเดี๋ยวมีเงินค่ะ ทุกมือนี้เงินหายากหายากเด้อค่ะพี่ๆค่ะสิแต่งสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ยาก หาเงิน หาทองก็สิได้แต่ละบาทจริง ๆ นะคะ พี่ๆค่ะทุกวันนี้เงินทองหายากหายากมื้อนี้นี่ก็แต่งตัวสบายๆบ่ต้องอีหยังมากมายสิไปรับเพื่อนสามีนำก็ไปรับกับประมาณ10 นาทีค่ะขับรถไปบ่ไกลปานใดนะจ๊ะขับรถไปรับแกประมาณ10 นาที เพราะว่างานแต่งมันอยู่ในหมู่บ้านพลอยนะคะ งานแต่งมันอยู่ในหมู่บ้านมันก็ง่ายค่ะพี่ๆค่ะพาดลมหนาวบุรีรัมย์เพื่อนสามีแกไปงานแต่งรอบนี้ก็คนรู้จักแกเยอะนะคะพี่ๆเพราะว่าละแกเคยมาเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็คนในหมู่บ้านนะรู้จักแกอยู่ค่ะพี่ๆค่ะมันก็ง่ายมีแต่คนรอเพื่อนพี่ๆค่ะมีแต่คนอยากเห็นเพื่อนเพราะเพื่อนเป็นคนตลกนะคะเพื่อนเป็นคนม่วนจ้ะพี่ๆจ้ะ นี่ล่ะถามเพิ่นว่าเธอบ่อยากไปเที่ยวหม่องนั้นหม่องนี้บ่ในประเทศไทยน่ะบ่ไปค่ะพี่ๆเพื่อนสามีบ่ไปนะคะ อยู่แต่โรงแรม อยู่แต่ในรีสอร์ทบ่ไปไสมาไสเลยบ่ไปเที่ยวไปแมงปกติฝรั่งเขามาเขาสิไปเที่ยวไปนั่นไปนี่เนาะอันนี้เพิ่นมาอยู่แต่บุรีรัมย์เลยค่ะพี่ๆค่ะบ่ไปไสเลยค่ะ อยู่แต่ในบุรีรัมย์อย่างเดียว แปลกคือกันเนาะเออหนูก็แปลกเล่าคือกัน ไม่ไปไหนเลยนะคะ ไม่ไปเที่ยวตรงไหนเลย ปกติเราเห็นฝรั่งเขาจะไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้เราอยู่ซื่อๆเราไม่ได้ไปไสเลย อยู่แต่ในอันนี้ล่ะแต่งหน้าซ้ำนี่พ่อค่ะ พี่ๆคะแต่งอ่อนๆแต่งแบบง่ายๆ เอาแบบรวดเร็วทันใจ แต่งบ่ได้ออกไปข้างนอกอยู่แต่ในหมู่บ้าน สามีเพิ่งกินกาแฟเสร็จนะคะกำลังจะมาอาบน้ำเดี๋ยวพ่อยก็แต่งตัวแล้วพอดีทาลิปกลอสให้ปากชุ่มชื่นนะคะ มาแล้วค่ะ สามี มาอาบน้ำ
อาบน้ำสิ
สามีไปอาบน้ำแล้วค่ะพี่ๆคะนี่สิล่ะเดี๋ยวหนูสิมาอัปเดตกันเด้อพี่ๆคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย จะมาอัปเดตกันนิดๆหน่อยๆแค่นี้พอนะคะพี่ๆสามีเพิ่นสิไปอาบน้ำแล้วพลอยก็จะปิดบ้านไปเตรียมตัวดูข้างล่างข้างเรื่องให้หมดค่ะพี่ๆคะเพราะว่าบ่มีคนอยู่บ้านเขาไปงานแต่งกันเบิดพ่อพ่อยแม่พ่อยเขาไปพุ่นละค่ะ อยู่บ้านงาน
EP นี้ลากันไปก่อนนะคะ พี่ๆค่ะเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ EP หน้าจ้าสวัสดีจ้า